พี่ใส่แว่นใหม่ผิดด้าน ผิดด้าน ผิดด้านเอาใหม่เดี๋ยวหา
เมาฉ่ำยำบันเทิง
ฮาลานครับ นี่นะ
ไอ้ห่า
คนเยอะขึ้นพี่
4,000 กว่า
5,000 เลข5 3 5 0 5.0พี่ใส่แว่นใหม่ผิดด้าน ผิดด้าน ผิดด้านเอาใหม่เดี๋ยวหา อีกด้านหนึ่ง โทษ
มึงขำเหี้ย
ไม่ขำไม่ขำพี่ผมแค่ดูแลพี่เฉยๆ
เตือนกูมึงก็
อ่ะใส่
สะกิดไม่ใช่หัวเราะไอ้เหี้ย
พับเข้าไป เป็นไงเห็นชัดไหมชัดขึ้นไหม ได้ วัน กลับด้าน กลับแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
คือมึงก็บอกเขา
อ๋อบอกถูกแล้วถูกแล้วหนูถูกแล้วลูกพี่เป๊กเปลี่ยนถูกด้านแล้ว นะ อย่าตีกันเขาอย่าตีกัน
เฮ้ยใครช่วยไปส่องช่องนันย่าหน่อยดิมีเท่าไหร่
2,000
ผมไม่ได้เหรอ
จริงเหรอ ไหนอะ
ไอ้มึงมาหลังมึงก็ต้องสะกิดกูก่อนไหมมึงหัวเราะดังเขาก็รู้หมดเนี่ยเขาหัวเราะขำกูหมดเลยฮ่าฮ่า
ไม่คือ
ฮ่าทุกคนเลย
ผมไม่เห็นไงพี่พอหันไปปุ๊บก็เพิ่งรู้ว่าพี่แบบใส่ขิงอีกขิงอีกเขาบอกขิงอีก มาดูพี่เป๊กค่ะ
เรา
เฮ้ย ตกใจ เดี๋ยว พี่หน้า1,700
นอนดีกว่า
ใส่ให้ถูกนะใส่ให้ถูกนะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ